นักดนตรีเนี่ยนะครับ มีแนวคิดยังไงเกี่ยวกับการเล่นดนตรีเกี่ยวกับร้านที่เล่นด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์ที่ร้านที่ผมเล่นดนตรีนะครับ ขอเพลงแล้วเล่นไม่ได้ พี่พีจะบอกลูกค้าว่ายังไงครับผม สวัสดีครับผมอาจารย์โดนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิป vlog ง่ายๆเกี่ยวกับการสัมภาษณ์นักดนตรีในการเล่นดนตรีกลางคืนนะครับนี่คือร้านที่ผมเล่นนะฮะเป็นร้านย่านตลิ่งชันอยู่ริมน้ำเลยเห็นไหมครับบรรยากาศ ชิลๆแบบสวนๆอย่างนี้นะครับร้านแบบชิลๆเป็น acoustic folk song สบายๆนะครับนะฮะก็เห็นนะครับเห็นไหมร้านริมน้ำเลยผมจะมาสัมภาษณ์นักดนตรีที่ผมร้านที่ผมเล่นอยู่นะครับเนี่ยครับเดี๋ยวมาดูประสบการณ์การทำงานและแนวคิดของเขากันดูนะครับผม
จากนั้นก็เกิดเห็นใจ แล้วมาถูกใจควายควาย
สวัสดีครับผมอาจารย์โดนะครับวันนี้มาทำ vlog นอกสถานที่นะครับก็จะมาพูดถึง สัมภาษณ์นักดนตรีที่มีประสบการณ์นะครับอยากรู้ว่าเผื่อบางคนจะสงสัยว่านักดนตรีเนี่ยนะครับ มีแนวคิดยังไงเกี่ยวกับการเล่นดนตรีเกี่ยวกับร้านที่เล่นด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์ที่ร้านที่ผมเล่นดนตรีนะครับวันนี้ขอแนะนำสวัสดีครับพี่พีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่พีนะครับเป็นนักดนตรีอาชีพนะครับเล่นโฟล์กเดี่ยวที่ร้านนี้นะครับ อยากถามว่าพี่พีเล่นดนตรีมากี่ปีแล้วครับ
ประมาณ24ปีครับ
24 ปีเลยเหรอครับโหสุดยอดมากเลยนะครับนะฮะโอ้โหนะครับแสดงว่ามีประสบการณ์ล้นเหลือเลยนะครับทีนี้ก็อยากจะขอแบ่งประสบการณ์จากพี่พี เอาไปแบ่งให้นักดนตรีรุ่นหลังๆหรือว่าคนที่สนใจอยากจะมาเป็นนักดนตรีนะครับว่าจะ เอาไปใช้ยังไงบ้างคำถามข้อแรกเลยนะครับ พี่พี เป็นนักดนตรีเนี่ยอยาก เล่นร้านประเภทไหนครับที่แบบว่าพี่พีเล่นแล้วมีความสุข happy ครับผม
อยากเล่นร้านที่ มีลูกค้าที่ นิสัยดีครับแล้วก็เจ้าของร้านที่เข้าใจในตัวนักดนตรีครับ
เข้าใจในตัวนักดนตรียังไงครับขยายความนิดนึงครับ
คือเข้าใจว่านักดนตรี คนนี้เล่นเพลงประมาณไหนได้แล้วก็มีความสุขในแบบไหน แล้วก็ ยังไงดี แล้ว แล้วก็ให้เกียรตินักดนตรีอะครับ
อ๋อครับ
ประมาณนั้น
เช่นประมาณว่า รู้ว่านักดนตรีเล่นสไตล์ไหนได้เล่นสไตล์ไหนถนัดสไตล์ไหนไม่ถนัดใช่ไหมครับผม
ใช่ครับใช่ครับเพราะแต่ละคนก็ถนัดไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับแล้วก็ เรื่องอื่นๆครับอย่างเช่น เรื่องการจ่ายค่าตัวอย่างเงี้ยครับชอบเป็นแบบเงินสดหรือว่าชอบเป็นแบบ เป็นเดือนเป็นวีคอย่างนี้ครับผม
อันนี้แล้วแต่ตกลงนะครับโดยส่วนตัวผมนะครับผมชอบ โอนเข้ามาในคืนนั้นอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าต้องรอ2วัน3วันเนี่ยอันนี้มีปัญหาเพราะว่านักดนตรีเป็นคนที่ใช้ cash เนาะใช้เงินสดในชีวิตประจำวันนะครับถ้าแบบต้องรอไป2-3วันเนี่ยเราก็จะกังวลว่าเนื่องจากเป็นอาชีพที่อิสระ มันไม่แน่นอนอยู่แล้วถ้าเกิดยิ่งจ่ายเงิน เลทไปอีกเราก็จะมีชีวิตอยู่อย่างยากลำบากเลยครับยากลำบากเลยทีเดียว
โอเคครับทีนี้ถามคำถามอื่นบ้างอย่างเช่นเวลาลูกพี่พีเจอลูกค้าที่แบบ เฮ้ย ขอเพลงแล้วเล่นไม่ได้ พี่พีจะบอกลูกค้าว่ายังไงครับผม
ผมจะดูว่ามีเพลงไหนที่ใกล้เคียงกับที่เขาขอไหมอย่างเช่นเพลงที่ศิลปินคนนั้นร้องหรือว่าเพลงที่มีธีมเดียวกันอย่างเงี้ยก็จะถามว่ามีเพลงแบบเนี้ย ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบนี้ครับแต่ก็จะบอกว่า เอาไว้คราวหน้าถ้าพี่มาอีกผมก็ยินดีจะแกะให้นะ ซึ่งวันนี้จริงๆแล้ววันนี้ก็แกะมาแต่ลูกค้าก็ไม่มา
โอเคครับทีนี้คำถามอีกข้อหนึ่งนะครับสมมุติว่าพี่พีเล่นเพลงนั้นได้แต่รู้สึกว่าเพลงนั้นไม่เหมาะกับแนวร้านเลยหรือร้านไม่ให้เล่น พี่พีจะเล่นไหมหรือถ้าเล่นหรือถ้าไม่เล่นแล้วจะบอกลูกค้าว่ายังไงครับผม
ถ้าเป็นเพลงที่ขอขึ้นมาส่วนใหญ่ผมจะเล่นให้นะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับร้านนะผมเกี่ยวว่าผมรู้สึกว่าลูกค้ามันมีลูกค้าทั้งประจำและจร ผมก็จะ ดูณปัจจุบันว่าผมต้อง treat อะไรบ้างแต่ถ้า treat คนที่อยู่ปัจจุบันผมก็จะเล่นเพลงที่ผมเล่นได้แล้วก็ ไม่ได้แบบ หนักหนาเกินไปหรือไม่ก็ทำเพลงที่มันหนักเป็นร็อกร็อกให้ทำเป็น soft ลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นร้านห้ามเล่นเพลงเพื่อชีวิตผมยกตัวอย่างเฉยๆนะอย่าดราม่ากันนะครับ แล้วมีคนขอเพลงเพื่อชีวิตมา พี่พีจะทำยังไงครับ
ก็จะเล่นสัก ท่อนฮุกสักท่อนหนึ่งให้เขาได้ยินบ้างคือเราไม่ตอบสนองเขาเลยมันไม่ได้แต่ว่าเราตอบสนองทั้งหมดก็ไม่ได้เหมือนกันเราก็ต้องเลือกเล่นท่อนฮุกให้หรือว่า แปลงเนื้อนิดหน่อยอะไรเงี้ยให้มันออกไปแนวทางที่มันดูตลกนิดนึง อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบ half half
โอเคครับหวังว่าคงได้แนวทางแนวคิดในการเล่นดนตรีนะครับสำหรับนักดนตรีผู้มีประสบการณ์นะครับขอบคุณพี่พีมากครับ
ครับผมครับผมครับผมครับ
สวัสดีครับ